มาไปปล่อยยาย
คุณยายนางครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
นอนโทกระตื่นหน้าบูดบ่
โอ้ยงามผู้งามตัวหนาเตียงผู้รู้ตัว
โอ้ย
เยย
งามคือ
งาม
ยังงามคือเก่าอยู่
โอ้ยคันแม่นผู้จังหนึงเนี่ยอายุทรัพย์เจ้านี่ไปบ่แม่นไปเมียงเก่าเด้อหันว่าย่างนั่งตั้งตรงจังเต่าบ่ได้แล้ว
บ่บูดดอก
เจ็ดสิบแปดที่บอกครับ
จ้ะ
คุณยายนางก็ได้
ยี่สิบแปดแล้ว
เจ็ดสิบแปด
ซับซับตาบด
เอาคือบ่ซื้อเอาสนงวด
นะครับ
เนาะ
ว่างหันน่ะคนมีโชค
เออกะตาบดนะตาบดตาหนอม
อืม อืม
นี่เลย
แต่ว่ายังให้ว่าร่างกายยังแข็งแรงไปใส่มาใส่สะดวก
อายุเจ็ดสิบแปด แม่น
รุ่นเดียวกันที่ว่าย่างสองคนเท่านี้บ่
สบายมาก
ที่บ่แม่น
ยังแต่เจ้ากับตาบด
ครับ
ตาบดอ่ะตะคุณตะคุณตะเซียนนั่นนี่
โอ้บ่
เออ
เอ้าแต่แต่เซียน
นะ
โอ้เออเอ
อืมตะเซียนนี่นะ
อย่างแล้วยังหลายอยู่
มาตามโค้งสุดท้ายนี่ครับคุณยายนางสุดท้ายบ่ฮึ
ก็สิสุดท้ายตัว เนาะระหว่างไหนมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดยี่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกโอ้มื้ออื่นยี่สิบเจ็ดเนาะเพิ่
ยี่สิบหกมื้อนี้
ครับ
นมาต่อ
นาซีนาซีสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ
แม่นแม่น
ถ้า ถ้าบ่ได้อิหยังเด็ดๆมาเพิ่มเติมก็คือสิสุดท้ายมื้อนี้แล้วล่ะ
เอา นอกจากความฝันนี่นี่เนาะมันมาบันนอกจากสิฝันโป๊ะโป๊ะแล้วเนาะ
จักไผที่สิฝันเนาะเจ้าฝันมา
บ่ว่าคุณเจ้า
โอ้
อืม
โอ้ยเนาะอีตน
บ่คุณข่อยละฝันหอดไว้วินาทีสุดท้ายโคตรฝันซะคนเป็นนักฝันซะ
เข้าบ่นี่ เข้าบ่
ยายนางนอนบ่ฝันจักเทื่อดิ
แม่นบ่
ข่อยบ่ฝันกันยังว่าโดนแล้ว
พร้อมแต่ว่าสิ พร้อมแต่ว่าสิ ฝัน
คนมาปลูก
มาไป ควักรถ
โอ้เรามีลูกลูกเล่า
อ่าเป็นคนมาปลูก
อืมเรามีลูก
ให้ว่า ประตูนี้เปิดตลอดเข้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง
แม่นคันว่าย่านมา
อืม
เอาอีหลีดิกลางคืนแม่ก็บ่ปิดดิประตูนะ
ให้ว่าว่าจะหมาตัวใดหนาวเขามาสะกิดรถหาผ้าห่มให้
อืม อืม อืม
เลี้ยงปานลูกอีดีครับ
เราเราเลี้ยงห่วยเลี้ยงคักก็ลูกคุณนะฮะ
นอนนำกัน
ครับก็คนใจบุญเนาะ
เกีย เรามัก เรามักเราหักหมา
อืม แต่ว่าก็แปลกเนาะคนคือบ่ฝันแหน่สันดีอัน
คุยมันเฒ่าผู้ใด
เฮ็ดบุญสุนทานหลาย ๆ ก็ได้
เออ ผู้ใดหมู่ว่าน่ะเพิ่นตัดช่วงฝันออกแล้วว่าซั่น
แม่นบ่
ผู้ใดบ่ว่าน่ะเออ
เป็นมีอยู่บ่จังซั่น
มันเฒ่าแล้วบัดนี้คันฝันก็สิบ่จื่อได้เอาจากไผเนาะฝันกะรอกกะเดียเนาะ
อุ้ยผู้เฒ่าๆแฮงฝันนี่
โอ้ย
ข้อยคือบ่ฝันจักเทื่อซั่นน่ะ
อืม
ให้ว่าคัน
บ่ฝันจักเทื่ออีหลีดิกุล
อืม
แต่สมัยเป็นหนุ่มฝันบ่ครับ
เอาฝันฝันมาช่วงโจร้ว่าโจรว่าอายุ
โอ
อายุเท่าไรแม่มาจากเลบานอนนี่มันโอ้มาจากช่วงสุดท้ายวังหาหาหนึ่งหาศูนย์หาหนึ่งนี่
เอาอันไอ้ถามแน่
อืม
ไปอันเลบานอนน่ะ
อืม
ได้ฝันว่าได้กินหยังจากเที่ยบ่เพิ่นเฮ็ดบุญหาเจ้าซะดิ
อืมก็ ก็กินบ่เศร้าน่ะเนาะ
บ่เพิ่นเฮ็ดบุญหาเจ้าซะดิแม่ตู้น่ะ
เออ ฝัน ได้กิน
ช่วงที่ว่าติดต่อบ่ได้หั่นบ่ครับ
อืมติดต่อบ่ได้ถ้าบุญหายายนางพุ่นนี่
เอาสงครามแม่นบ่ค่ะ
อ๋อ
แม่น
สงครามเลบานอนเนาะ
ช่วงนั้น สงครามเลบานอน คุณยายนางไปแบกปืนสุไอ้ลบน้ำเขาเยอะเหรอ
บ่แม่นอัน สงครามอาโอร์เซียนบ่
เออ เออสะพานสำคัญอัปเซียกลับมาพอดี
แม่น
มาจากเลบานอน
อืม
โอ้
แล้ว
ครับ
อันสงคราม
นั่นแม่น
ลง
เลบานอนกับประเทศใดตั้งแต่กี้น่ะ
กับอิสราเอล
เออ กับอิสราเอลตัว
อืม
อุ้ยบ่ธรรมดาอีหลีคุณยายนางตะลุยมาทั่วทุกมุมโลก
ว่าแล้ว อืม
อืมให้ว่าจังซั่นล่ะว่าสงครามนั่นก็ติดต่อบ่ได้เนาะเพิ่นก็พากันเฮ็ดบุญหาแก่เขาวหาเจ้าพุ่นนี่
ครับ
ตัดทางสายการบิน ตัดทางอันจดหมายเนาะ
อืม
ไปอยู่ในถ้ำโอ้ในอันหลุมพออีหลีบ่แม่ป้า
บู๊ มาแต่เลบานอนน่ะขาวจูนพูนผู้นี้เล่านะ
ของหืม
แม่นาง
เออมันธรรมดาเดิ
ของข่อยไปทำงานอยู่ในห้องแอร์เนาะไปรีดผ้า
อืม อืม
ออกมา
อืม
ให้ว่าเลขสูตรนี่ก็เอามาจากเลบานอนพุ่นละไป
บ่
เอาตี
บ่ทันได้บ่ทันได้จากเลบานอนกลับไปคูเวต
โอ้
นั่นนี่
ไปได้
โอ้
เราเฮ็ด
คูเวต
ไปคูเวตอีกบ่
มาแตะพุ่นนี่
เออ อากมาจากสงครามเออปุเซียสิได้ท่านได้พอสองเดือนบ่
อืม
อืม
เขาเรียกตัวกลับไปขึ้นไป
แต่ไปอัน
อันไออิสราเอลไป
อิสรา
คูเวต
ยังก็คูเวต
คูเวต
กาวอีน้อยน่ะมาฝากไว้น้ำกับย่านนี่
อ๋อโอ้ข่อยว่าจะเอ้าแล้ว
เอาเอา
อันได้ลูกมาแท้ดีปีกว่าพุ่น
ไปสองรอบนี่
ผมเว้าเล่นซื่อๆแม่นอีหลีบ่เลขสูตรได้มาจากคูเวตบ่
เอา
เออ
โอ
ก็มาแตะพุ่นเถอะ
ได้ตะคูเวต
เอา
้ย
ดิเล่าเราสู่ฟังอยู่คนมี
อีหลีดิเออ
ปฏิโต
โชค
บ่แม่นธรรมดาดิ
เนาะ
เลข
วันนี้นะบอกเอาอืมอีน้อยๆนี่มาฝากไว้น้ำยายละตีน้ำอีย่ามาอีน้อยนาน่ะคอยก็กลับไปคูเวตอีก
แม่นแม่น ไปจักปีคูเวต
คูเวตห้าปี
ออกข่าวช่องเจ็ด
อืม
สิท่านได้ใหญ่บ่
อืม
เอ่อสงคราม
ยั่งดอกมั้งครับ
สงครามอันนี้เกิดกับชาติชายจุนวันออกกลับมานี่
อ๋อ
นั่นนี่
บ่ได้เสียค่า
เอาเอาคนไทยกลับขึ้นมาน่ะบ่
แมน
อ๋อ
เอาคนไทยกลับขึ้นมาดีมาจากเลบานอนนะ
เราเป็นนายกเด้
เจ้าไปเลบานอนน่ะโอ้อันเจ้าไปอันเลบานอนนานเท่าไหร่ล่ะจัก
ครับ
อายุนะ
บ่เจ้าไปจักปี
แปดพุ่นเนาะ
ไปอยู่แปดปี
แปดปี
อืม
อืม
อีน้อยนานี่อืมอีน้อยนานี่มันเกิดสามสามศูนย์แม่นบ่
เราเลี้ยงเป็นนิยาย
เออ
เออเออสามศูนย์
ตัวนี้ของ คุณยายนาง
จำได้หมดก็ยังว่า
สามศูนย์พร้อมกันกับอันแม่จุ้ย
ไปออกไปควาดลูกอยู่ในหลุม
อืม
หลุมหลบภัยบ่ค่ะได้ยินเพิ่นว่า
ไปไปอยู่ในหลุมรถไฟเนาะ
ออกข่าวช่องเจ็ดเลย
คลอดลูกอยู่ในหลุมหลบภัย
บ่แล้วพุ่นคอยไปออกอยู่ท่าเรียพุ่
ค่ะ
โอ้
นออกเอาเองโลด
นั่น
อืมเอาเองโลด
เราออกเอาเองทำคลอดเอาเองตัดสายแห้วเองแล้วเว้าน่ะ
โอ้
ป
ย
เอาอีหลีดิ
าด
โอ้ยประเสริฐ
ปานนั้นนี่
อันนี้เรื่องจริงนี่
อีหลีดิ
เราเราประเชิญชีวิตคักแน่เถอะอันแม่ยายนาง
โอ้ยชีวิตคุณยายนางนี่บ่ธรรมดานะให้ว่าเฮ็ดเป็นซีรีส์ได้เรื่องหนึ่งยาวๆ
อืม บาดนี้นะบอก
อ่า
เลยเข้าไป
ก็อันพ่อไปออกลูกผู้อันผู้ผัวน่ะ ผู้ผัวเป็นคนนั่นอุตรดิตถ์พ่ออีน้อยนานะ
บ่
เออวันนี้
เอาข่อยว่ามันเป็นคนทางอันเลบานอนพุ่น
บ่เดียวเอาผัวไทยไทยไปญี่ปุ่นก็ได้
ใช่ไปอยู่น้ำกันเพิ่นพ่อ
บ่อ๋อ
วันนี้ก็ได้ไป
กันเพิ่นเว้าฟังเทียหนึงแล้ว
ทำงานอยู่ทาเรียมันบ่เขาน่ะไปทำงานทาเรียก็ได้ไปคลอดลูกญี่ปุ่น
อ๋อ
ออกมาแล้วนายจ้างเนี่ยได้เอาขอเขาคอยซัก เขาคอยเขาซักรีดตัวนี้
อ๋อเอาเอาหองเอาเขาหมองจาก
ย้ายกุล เออห้องแอร์เออ
อบรีดอืม
เอาเอานี่
อี อีนี่นะฮอดบ่ได้เลี้ยงดิ
อืม
เขาหักให้เขาไปใส่วุ้มือแรงก็ออกมา
อืม
บานนี้สูตรเลขอะไรมาจะใส่ก็ค่ะ
อืม
คุณยายนั่ง
มาแต่คู่เวทอันนั้นยังมันมียังที่ที่ไปดีว่านอนบ่ได้
อืม
ครับ
เอาบัดนี้โง่มาหาเลี้ยงเลขบัดนี้
ยังได้ ได้แต่ลูก
นี่คือประวัติชีวิตคุณยายนางโดยสังเขปนะครับ
บัดนี้สิมีคนถามต่อดิบัดนี้
เอาบ่ได้ตายที่
เออ
อ่าสิมีคน
วางกันเลย
ถามตัว
ถามต่ออยู่
สังเกตกัน
ถามตัว
ดินี่
อันอี
อ่า
เอา
หยังก็นายอีน้อย เอาเจ้นางตัวนี้วันแหม่ มันมันมาจากเดวานอนให้มันเห็นข่อยอยู่คูเวตตัว
เพิ่น
เจ้น้อยเจ้น้อยนะ
เพิ่นก็บ่แม่นเพิ่นยังอยู่ต่างประเทศอยู่บ่ครับ
อืม
ผมก็จำบ่ได้คือกัน
บ่ท่านมากอะไรเถอะญี่ปุ่น
อืม
อืม
อยู่เดวานอนอยู่คูเวต
แต่เจ้ามีครอบครัวญี่ปุ่นเนาะเห็นบ่
บ่มีแต่ว่าเขาได้งานดีนายจ้างเขาดี
อ๋อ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 
นายจ้างเขาดี
ชีวิตคนต่างประเทศ
เอาบัดนี้หันหันมาเรียงเลขดูที่เราเอามานี่
อืม
เอาบานี้ครับเข้าสู่เรื่องตัวเลขแนวทางของเฮาครับ ผมสูตรจากคู่เวท
สูตรจะเออได้ได้ได้เว้าใหม่แล้วนี่บาทนี้
ก็ได้มาอีหลีเนาะ
เอาเขาเจ้าก็
คนมีสอง
หลายคนอยู่ที่ทักมาน่ะ ที่เขาเจ้าไปเห็นลูกข่อยขึ้นน่ะซุ่มไปทำงานอยู่คูเวตแน่ดีว่านอนแน่เขาเจ้าก็ทักมา
ครับ เอานี่เด้อครับ ผมอันนี้ให้อ่ะคือตอนต้องงวดที่คุณย่านางให้ไว้ครับ
อืม
มือนี้จะมาตามตัวเลขสามตัวกับเอาตัวฟันเน้นๆอีหลีว่าสิฟันตัวไหนแท้
เดี๋ยวตัวนี้นะเอาออกซะเด้อหนึ่งเอาสองใส่ซะเด้อง่ายเด้อ
สามหนึ่งตัดทิ้ง
แมน
เอาสามสองใส่
มันบ่ออกหรอก
ครับ เอาบาทนี่ได้ตัวตัดออกมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
เออได้ตัวตัดตัวหนึ่ง
สามหนึ่งตัดทิ้งเอาสามสองใส่
แมน
เขียนเลขสองใส่น้ำเลขหนึ่งรถบ่หั่น
อืม
มาครับเดี๋ยวที่เขียนตัดออกอยู่
คนมีโชคเขียนตัดเนาะ
บาทนี้เลขสามตัวคุณยายนั่ง มีมีอย่างแน่ครับผม
นี่หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
สองเออสองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
เออสองแปดห้า
สองแปดห้า
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมขีดเขียน
เขียนไว้ทั้งกระลุมกี่บ่หนึ่งห้าเจ็ดกี่บ่
เออหนึ่งห้าเจ็ดสามตัวบนสองห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดนาะครับ
อืม
แล้วก็
สองห้าแปดตัดเอาเด้อตัวนี้ห้าตัวนี้ห้ามันเข่าสองลายก็นั่นนะดิสามตัว
เลขสองมาจากทางไหนเนาะบาทนี้เนาะคือ
จักเอาคืดมากที่ซื้อดิ
โอ
มันมัน้มันหนึ่งบ่มาหรอกเพราะฉันก็ได้บอกว่าเอาเอาสองนี่ใส่ดูตัดตัวเน้นไทยวันเถอะเอาเขียนข้างหน้าพี่ก็ได้หรอกนายเออ <laughs> ตัวน้องมาอยู่ข้างหลังก็ได้สามสองแม่นาย
เอี้ยน้องมันบ่
เออ
เนี่ยนั่งเอาเลขพี่น้องสามสองมาครับ
อืม
อวยจักหน่อยก็ได้นะอืมอืมมันมาทางนี้มันเป็นงางทางนั้นปังงาง เออได้แล้วล่ะเออ
อืม เบิ่งคักๆนะครับวันนี้เลขสามตัวมีหนึ่งห้าเจ็ดมีสองห้าเจ็ดและสองห้าแปดเนี่ยแปดศูนย์ครับหาสามไปใช้สนะ
เอาแปดศูนย์กับแปดศูนย์พี่เด้
เอา
ผู้บนพี่เด้
โอ้ เอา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 
นี่ได้แปดศูนย์น่ะก็นี่ได้ห้าสามสามหา
เอาเด้ อบาทนี่ครับผม
บ่เห็นบ่บางหันน่ะ
บ่แมนหมายถึงว่าจับสามตัวนี่นะตัวเน้นวงแปดศูนย์กับหาสามไป
บอก โอ้เพิ่นเพิ่น
มันคือบ่มีแต่นี่
ใส่สันดีคือบ่มาจับสันด
มันคือบ่มีอัน
ี
อยู่ในวงอะที่
คือเด่นแปดมันบ่
หลักร้อยคือบ่มีเนาะค่ะนี่
ครับ เอ
เด่นแปดร่องหา
สูตรสับขาหลอกด้วยครับ
อืม
เด้อบาทนี้คนไม่โชคก็เริ่มหายาดมแล้วครับ
เอาว่าแต่ตีตัวนึงก็เอารถเพียงเดียวนี่เนาะ
อืม
ตีแปดยุ่นเด้
อืมติดแปด
บาทนี่
อยู่เออ
มาคิดมักหาเจ็ดหาแปดบ่ครับ บาทนี้คือจังได
จ้า อืมวางสั่นนะเนาะ
บ่จับ
ห้าเจ็ดห้า
บ่จับหาแปดศูนย์บ่จับแปดหาสาม
อืม
แต่ว่ามาจับตัวหาแปดหาเจ็ด
เอาพูดถึงว่าถ้ามันบ่เข้าสามตัวก็เอาสองตัวนี่
ครับ
เนาะ
อื
ตัวที่คุณยายวงนี่
ม
เอออืม
คือค่ะ
ครับ บาทนี้คุณยายครับ ตัววิ่งอ่าตัวเน้น ตัววิ่งเด่นทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
อืม
ยังเน้นตัวเก่าบ่ครับ
แมนแมนให้ตัวเก่าอยู่
ตัววงก็ยังคงเดิม
แมน
อืม
แต่ว่าเลขสามตัวนะมักตัวใดวันพอแต่ว่าคนมักตัวนี้เลขสามตัวขั้นขั้นในใจคิดเด้อ
ครับคุณยายนั่งมาตัวไหนครับ
ในใจเด้อมักตัวนี้
สองห้าเจ็ดบ่ครับ
เออ บานนี้ขั้นห้าเข้าซับไปซับมาห้าตัวนี้ขึ้นมาอยู่สองเจ็ดนี่
อ๋อห้าสองเจ็ด
อืม
อื
ครับเอาเว้นบ่ค่ะ
มซับ
เออซับเอาซับเอา
สลับตำแหน่ง
เจ็ดห้าเจ็ดห้า
สลับตำแหน่งคือ
สองห้าเป็นคนเนี้ยเออนี่ละ
สองเจ็ดนี่นี่บ่ค่ะ
จ้าให้ซับเอา
อืมบาทนี่
วงเลยแม่นบ่ค่ะนี่
วงเลย
ตอน
ถือใจบ่
ตอนแรกผมคิดว่า คุณยายนางจับสามตัวนี่บ่หาแปดศูนย์กับแปดหาสามต้องมาเด้อความคิดเด้
อืม เออ
ที่ไหนได้ครับ นอกเหนือ ความคาดหมายเหนือความคาดหมายนะครับ
คาดหมาย
ฉะนั้นเด่นเอาเลขสองตัวเห็นว่า
ครับ
หาสาม
หาสามแปดศูนย์
อืม
บัตรนี้ก็สามตัวมาสองหาเจ็ดเป็นตัวเด่นตัวเน้น
อืม
ซับเอาเอง ถ้าว่ามาสองหาเจ็ดกะ จับห้าสองเจ็ดไปยังสิบ่ครับ
มันขั้นเนี่ยจับได้ มันมันเด่นได้หกหางเนาะ
อื ม
เนาะไอ้สั้นล่ะ อันท่านผู้ใดเพิ่นสลาดนะนายเพิ่น
ครับผม
โอ้ยเพิ่นกลับเอา เอาตัวนี้มาอีดีตัวนี้ย่ายว่าซั่นเบิ่งเบิ่งสูตรนั่นสูตรนี้มาสอนเพิ่นมาเบิ่งเลขเข้าเพิ่นจะกลับเอาเพิ่นก็ถือตัวผู้เพิ่นมี
ครับ ครับ แต่ว่าเบิ่งอันนี้เด้อครับบาทนี้เด้อ
หมู่เฮามีแต่ห่านผม
หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
หนึ่งหาอยู่นี่
อืม
นี่นี่หนึ่งหาตัวกันอยู่ข้างล่าง
อืม นั่นล่ะ
อืม
โอ้ยหาลางเที่ยจนปวดหัวนี่ใส่สมองได้นะเอง
ครับ คิดคำนวณอยากให้มันเข้า
แม่น
ต้องคำนวณเยอะๆจังซี่บ่ครับ
โอ้ย จังไรสิบ่อยากให้เขาเนาะจักพี่น้องทางไหนเนี่ยเนาะโทรมา เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ตื่นฮ้อน
ครับ เอานี่เด้อครับผม สูตร สูตร สูตรสับกาหลอก
สับ เออสับขาหลอก
สูตรคู่เวท
มักตัว เออมักตัวใดกัน นั่นเอาตับเอาตับเอา
ล่องเบิงครับ ถ้าชอบแนวทางของคุณยายนางก็ล่องไปจับเบิงเนาะ
น่า
เลขกาหลายตัวอยู่ดอกครับ
โอ้
นะครับ เลขสามตัวบ่มาทั้งเดียวกันกับเลขสองตัว
แล้วสิตัดตัวใดออกวัน
แต่ที่แน่ๆสามหนึ่งตัดทิ้งเลย
แม่น
นะครับ เอาสามสองมาใส่แทน
อืม
นะครับอย่าว่าออกมาสามหนึ่ง
ตัดทีมนอนมา
เราบ่มักหนึ่งว่าหนึ่งบ่
บ่กินข้าวหรอกคอยนะ
คันคันคันออก
มา
บ่สามหนึ่งมันออกยาก
สามหนึ่งเหรอครับ
โอ้
ครับ อืม
วันเกิดวันตายของนายหลวงเนาะมันก็ออกยากถึงตัว
ถ้าถ้า
มุเจ้าเคยเห็นมันออกมาว่าซั่น
เคยออกสามหนึ่งครับหนึ่งสามบ่ออก
เรื่องตามบ่ออก
อืม
สามหนึ่งแต่อันสิบสามหมูป่าติดคำพุ่นไม่ค่อยออกเนาะค่ะนี่
เออ อืม
เอาโอเคครับผมเนาะเอาไปก็ให้เป็นแนวทางครับผมคุณย่านางก็ทำสุดฝีมือแล้วล่ะนะครับ ชอบกระจัดคัดกระพานครับผม ถูกพิษบวากันเนาะครับเนาะ
บ่บ่ถืองวดนี้เอางวดใหม่คือ
ครับ
ไอ้ท่านว่า
มาออกตัวนี้ออกตัวไหม
ผู้ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้ออกอยู่ภาคอีสานนั่นไอ้พันระหว่างเนาะที่มันเราเว้าดีซะ
โอ้ยกระแมนจังสั่นแหละเนาะครับคุณย่า เชียนคำนวณผู้คำนวณเพิ่นคำนวณไปตามสูตร
อืม
เนาะกะให้เป็นแนวทางกะกะดีแล้วล่ะนะครับอย่างน้อยๆกะเลขวิ่ง มันก็ยังเดินดีเฮาก็ยังถือว่าเลขวิ่งเนี่ย เลขวิ่งเนี่ยสามารถเป็นไกด์นะครับ ยังเป็นไกด์ให้เฮาได้อยู่
อืม
นะครับ เลขวิ่งนี่
แต่ว่าผู้เพิ่นมาถูกอื่นก็จับใส่ถูกของเฮาเนาะ
ครับ
คือเลขวิ่งเฮาให้วิ่งไปแล้วนะ
ครับมึงหนึ่งมันออกแปดหนึ่งสองแปดสิบมาลักลอยสบดอ
แน่
อีกสบ เอา
จัดเอาจัดเอา
โอเคครับผม
อ่า
บานี้กะ ถ้าไม่มีอะไรเน้นๆมาเปลี่ยนแปลงตัวเลขกะ คงจะ
เป็นโค้งสุดท้ายเป็นบ่ค่ะ
เป็นโค้งสุดท้าย ถ้าคุณยายนางบ่ฝันหรือว่าบ่ได้ตัวเลขจาก
ทางอื่นสิ
ทาง
ทางทางอื่นที่ที่ทางอื่นที่ในสมองเฮานี่นะมัน
หมายถึงว่า อย่างเช่น
หาลังเทีย
งวดที่ปูอยู่วัด
อืม อืม
นะครับ เพิ่นได้พระ
แมนกูวัน
บาดนี้
ออกตรงๆนี่หันเนาะ
ปูวัน ออกงวดนั้นออกแมนงวดนั้นออก
อืม
อ่าหาสามศูนย์บอกคือแมนสามหาศูนย์เฮ้ยงวดนั้นมันออกหาศูนย์ศูนย์หาผมจำได้
แมน กู ห้าแต่ว่าเลขสามตัวแล้วปล่อยสามศูนย์ห้าบอก
ครับมันออกแปดศูนย์ห้า
อืม
งวดนั้น ออกแปดศูนย์ห้านะครับ ลักษณะจังสันนะครับ
อืม
แต่ว่ากลับมาเข่าทางกับคุณยายนางคือกันงวดนั้นเอาโอเคครับ ผมคุณยายนาง
จ้า
ครับบัดนี้ก็สิรบกวนคุณยายซ้ำนี่แหละครับมารบกวนเวลาพักผ่อนคุณยายมึงยีกำลังนอนอย่างมี
จ้า
เอ้ยฝนตกลิ้นแสะแสะ
ความสุข
ฝน
ครับ
นะมันก็
ตกดีเลยนอนตี
เป็นตะนอนตัว
บรรยากาศน่านอน
อืม
มาฝึกอะ